สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกรวย Channel ทุกท่านครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นชุดสรุปสามตัวบน ซึ่งผมจะมามัดรวมสูตรทั้งหมดที่ผม คำนวณลงไว้ให้ในคลิปก่อนหน้านั้น ซึ่งก็สมาชิกเลือกพิจารณาเอาสูตรใดสูตรหนึ่งเนาะสำหรับงวดที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมา สูตร คำนวณที่ผม ลงไว้ให้นะครับงวดที่แล้วซึ่งมันเข้านะครับที่ สามตัวโต๊ดนะครับอ่าและก็นี่ครับเข้าที่ ชุด สรุปนะครับสองตัวนะครับ อ่างวดที่แล้วนะครับมันเข้าสามตัวโต๊ดนะครับ อ่าเข้าสามตัวโต๊ด ออกห้าแปดสามนะครับ ซึ่งอ่าชุดสามตัวนะครับสามตัวโต๊ดที่มันเข้านะครับก็เข้าที่ สามห้าแปดนะครับก็เข้าโต๊ดนั่นเองนะครับ อ่า ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ก็จะมา จัดให้ลุ้นกันนะครับ อ่าก็ อ่าเรามาดูกันนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับก็มีหลายสูตรเลยนะครับที่มันเข้านะครับนี่ครับก็อ่าสูตรสามตัวงวดที่แล้วนะครับที่มัน เข้าที่คู่ท้ายก็จะเป็นสูตรนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ คำนวณนะครับลง ไว้ให้แล้วนะครับที่เป็นสูตรนะครับอันนี้ แล้วก็มีสูตรสองตัวนะครับที่มันเข้าตัวกลับนะครับก็จะมีสูตรนี้ด้วยครับซึ่งก็ลงให้แล้วนะครับอ่า และอ่างวดที่ผ่านมานะครับ เลขสรุปหลักร้อยนะครับที่เอามามัดรวมให้ดูนะครับสี่สูตรซึ่งมันชนเด่นที่เลขสอง อ่าแต่มันเข้าที่ตัวเด่นนะครับนั่นคือเลขสาม ซึ่งมันไม่เข้าหลักนั่นเองครับก็พลาดไปนะครับ อ่าซึ่งก็จะได้อ่าสามตัวโต๊ดนะครับที่มันเข้านะครับคือแบบนี้ครับ เอามาจับกันนะครับ ก็จะได้สอง สาม แปด นี่ครับ หนึ่ง สาม แปด สาม สาม แปดแต่ถ้ามาจับกับที่เป็นคู่ที่ผมคัดเด่นไว้ให้นะครับก็จะเข้าที่สามตัวโต๊ดตามนี้นะครับนี่สาม ห้า แปดแบบนี้นะครับอ่า ฉะนั้นงวดนี้นะครับก็จะมา ประกบนะครับแบบนี้นะครับ อ่า อ่าเรามาพิจารณาดูกันนะครับ สำหรับงวดใหม่ อ่าซึ่งงวดที่แล้วนะครับสูตร มันก็เข้าอยู่นะครับ หลายสูตรเลยครับ อ่าสำหรับงวดใหม่ครับ อ่างวดใหม่นี้ อ่าเรามาดูกันนะครับสูตรที่ผมลง ไว้ให้นะครับ ในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็จะมีหลายสูตรอยู่ครับ สูตรอันนี้นะครับสองตัวบนนะครับ ก็ทำที่ที่หกเจ็ดและหกสองนะครับ อ่า ต่อมาครับสูตรสามตัว สามตัวนะครับอันนี้นะครับ เดี๋ยวจะ มัดรวมให้ดูครับ อันนี้นะครับก็ที่คำนวณลงไว้ให้นะครับก็จะมี หกเจ็ดสองนะครับสูตรชุดเดียวนะครับ ซึ่งผมจะมา สรุปไว้ให้ในใบนี้ครับ อ่าสูตรอันนี้นะครับทำที่ที่หก เจ็ดสอง อ่า ต่อมาครับเรามาเทียบชนดูกันนะครับ สูตรสองคือสูตรนี้ครับ วันนี้ทำที่ห้าเจ็ดสองสูตรเม็ดเดียวนะครับ อ่า ส่วนวิธีทำนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ เทียบได้เลยครับ วิธีคิดไม่เหมือนกันนะครับแต่ได้ผลลัพธ์ที่ตรงกันได้นี่ นะก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาสูตร ที่สาม สูตรอันนี้นะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับมันเข้าคู่โต๊ดนะครับสูตรนี้ครับ นี่ครับ เข้าคู่โต๊ดงวดนี้นะครับทำที่เจ็ดสองหก แปดสองหก อ่า ก็ตามนี้นะครับ ต่อมาสูตร อ่าสูตรที่สี่นะครับ อันนี้ครับสูตรสามตัวเม็ดเดียวทำที่ห้าหกหนึ่ง อ่าห้าหกหนึ่ง ต่อมาครับ สูตรที่ห้านะครับเม็ดเดียวครับสี่หกสอง เนี่ยวิธีคิดก็นี่ครับตามนี้เลยเนาะ ต่อมาครับ สูตรวงในนะครับ สูตรที่หกนะครับ วันนี้ครับทำที่สอง คู่นะครับ สองชุดนะครับเจ็ดสองหก เจ็ดสองสาม อ่า วิธีคิดก็นี้ครับตามนี้ครับ บอกไปแล้วนะครับวิธีคิดคิดยังไงนะครับย้อนไปดูได้ครับ อ่าต่อมาครับสูตรที่ เจ็ดนะครับนี่ครับ วันนี้ครับ สูตรวงในอันนี้นะครับทำได้ที่ หกเจ็ดสอง สี่เจ็ดสอง อ่า ต่อมาครับ สูตรที่มันเข้าคู่ท้ายนะครับงวดที่แล้วนะครับทำได้ที่ หนึ่งสามแปดงวดที่แล้วนะครับซึ่งมันเข้า คู่โต๊ดนะครับ อ่ะงวดใหม่ครับ ซึ่งทำได้ที่ เจ็ดสองหกนะครับ อ่าเจ็ดสองหก ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็รวมอยู่นะครับทั้งสูตรเก่าและสูตรใหม่นะครับก็จะรวมอยู่ในนี้ครับเราก็มาดูกันนะครับ ตัวไหนที่ชนกัน เยอะที่สุดเราก็จะ คัดเป็นตัวเน้นนะครับ ก็จะมาเป็นตัวเน้นนะครับตัวที่ชนกันเยอะนะครับ อ่า ก็สูตรทั้งหมดนะครับที่ผม คำนวณนะครับลงไว้ให้นะครับก็เรามาดูกันนะครับตัวที่ชนกันนะครับ อ่า ซึ่งที่มันชนกันเยอะสุดครับก็จะมีที่เป็นคู่ท้ายครับสองตัวท้ายนะครับนี่เจ็ดสองนะครับ นี่เจ็ดสองอันนี้ก็เจ็ดสองครับ อ่านี่สองหกนี่ก็สองหก คือมันเป็นสูตรเดียวกันนะครับ นี่ก็ด้วยครับ อ่าอันนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวครับแต่มันชนกันที่คู่ท้ายครับ เจ็ดสอง นะครับ ต่อมาครับสูตรนี้ครับห้าหกหนึ่งสูตรเม็ดเดียวครับ อ่าห้าหกหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ชนกันนะครับหกหนึ่งแต่ที่ชนกันก็จะมีคู่ท้ายหกสอง นี่ครับสี่หกสอง เจ็ดสองหกมันคือตัวเดียวกันครับถ้าเราจะเลือกเอาแค่คู่ท้ายก็ได้นะครับ ก็ทำให้เลขไม่เยอะนะครับ อ่าต่อมาครับเจ็ดสอง ชนกันครับคู่โต๊ดเห็นไหมครับเจ็ดอันนี้ทำได้ที่เจ็ดสองสามอันนี้ เจ็ดสองหกเห็นไหมครับชนกันเยอะนะครับเจ็ดสองสองเจ็ดนี้ ต่อมาครับนี่ครับ นี่สูตรหกเจ็ดสองนะครับ แล้วก็มาชนกับสูตรนี้ครับสูตรเม็ดเดียวครับวันที่เราเข้าแค่สองตัวคู่ท้ายนะครับวันนี้ทำได้ที่เจ็ดสองหก เนี่ยตัวเดียวกันเห็นไหมครับหกเจ็ดสอง เจ็ดสองหก แล้วก็สี่เจ็ดสอง เนี่ยมันมีอยู่แค่นี้ครับสำหรับงวดใหม่ ก็ชนกันอยู่แค่นี้ครับ อ่าฉะนั้น อ่างวดนี้ครับและมี อ่าเลขสรุปสองตัวบน อ่าที่ผมลงไว้ให้คลิปก่อนหน้านี้นะครับอ่าก็จะเป็นนี่ครับที่ผมเน้นไว้ให้เพราะว่ามันชนเด่นกันแค่นี้ครับหลักสิบก็เด่นหลักๆครับมีหกและสามส่วนหลักหน่วยครับเด่นสอง หนึ่ง เราจะจับแค่สี่คู่นี้ก็ได้นะถ้าเราไม่สนแต้มสองตัวเนาะ อันนี้ครับจะได้แค่สี่คู่เท่านั้นนะครับก็จะมีหก สอง หก หนึ่งนะครับสาม สองและสาม หนึ่ง อ่า ซึ่งงวดที่ผ่านมามันเข้าคู่โต๊ดนะครับ มันเข้าคู่โต๊ด อ่า ก็เลขไม่เยอะครับจริงๆมันก็มีแค่นี้นะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้า อ่าตัวกลับอีกหรือเปล่าเนี่ยซึ่งมันก็เข้ามาแบบนี้หลายงวดครับเข้าตัวกลับนะครับสามงวดติดเลยครับงวดนี้ครับ ก็หวังว่า จะเข้าต่อเป็นงวดที่สี่ครับ อ่า ซึ่ง งวดนี้นะครับ ตัวเน้นนะครับที่มันชนกันเยอะนะครับก็จะมีแค่หกสอง และที่เป็น สองเจ็ด สองเจ็ด เจ็ดสองนะครับ อ่า ตามนี้นะครับตามที่ผมลง ไว้ให้นะครับ นี่เป็นชุดสรุปจากสูตรคำนวณนะครับ นี่ครับ เนี่ยมันมีแค่นี้ครับหลักๆนะครับงวดนี้ จะแคปไว้ดูก็ได้นะครับงวดที่หนึ่งกันยายน อ่าต่อมาครับ ชุดสรุปนะครับ จะเป็นอ่าชุด ปักหลักนะครับ สามตัวตรง ทีนี้เรามาดูกัน ซึ่งงวดนี้นะครับ หลักร้อย อ่าหลักร้อยคลิปก่อนหน้านี้ ที่ผมลงไว้ให้ ก็จะมีหลักร้อยครับที่มันเด่นมีหก เจ็ด ห้าเนาะอ่าหก เจ็ด ห้านะครับ หลักสิบ อ่าหลักสิบงวดนี้นะครับเด่น หก สาม หลักหน่วยครับเด่น สอง หนึ่ง อ่าทีนี้เอามาประกบนะครับชุดสามตัวดูกันก็จะได้ อ่าหก หก สอง หก หก หนึ่ง อ่า ก็หก สาม สอง หก สาม หนึ่ง อ่าซึ่งเราจะได้นี่ครับ สิบสองชุดนะครับ อ่าสิบสองชุดตรงนะครับ จะเป็นชุดปักหลักนะครับ อ่านี้ได้จากสูตร เทียบชนนะครับที่เป็นสูตรปักหลักระยะยาวนะครับที่อ่าที่ผมสรุป อ่าไว้ให้นะครับตัวเด่นในแต่ละคลิปนะครับ ก็คืออันนี้ครับ นี่หลักร้อยงวดนี้เด่นหก ห้านะครับและจะมีสูตรย่อยนะครับที่ทำได้หกและเจ็ดนะครับก็หลักๆก็จะมีแค่นี้ครับหลักร้อยหก เจ็ด ห้าเนาะนี่ครับ นี่เป็นสูตรระยะยาวนะครับที่เอามามัดรวมให้ดูครับก็จะได้ตัวชนเด่นกันนะครับ ที่สองตัวนะครับ อ่ะก็มีแค่นี้ครับ ก่อนที่มันเด่นสุดนะครับก็จะมีอ่า เป็นคู่หกสองนะครับ เนี่ยหกสอง อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ จะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ อ่าสำหรับวันที่หนึ่งกันยายนนะครับชุดสามตัวตรงนะครับพรุ่งนี้ ก็อันนี้สรุปให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ ก็อ่ะหลักๆในคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนนะครับที่เป็นสูตรคำนวณนะครับสามตัวนะครับ สามตัวตรงครับที่เอามาอ่ามารวมให้ดูกันครับซึ่งเราจะได้ตัวที่มันชนกันนะครับซึ่งมันอยู่ในนี้นะครับ ก็อ่ะ เลือกเอาตัวที่ใช่นะครับ ในนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็หลักๆก็จะชนแค่นี้ครับที่เป็นสอง เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สอง หก สอง สอง หกนะครับแค่นี้ครับซึ่งมันชนกันอยู่หลายสูตรเลย อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนเลขเด่นนะครับ สูตรเด่นสองตัวนะครับสูตรนี้ครับงวดนี้คาดว่าจะต้องมีมาครับอย่างน้อยหนึ่งตัวครับหนึ่งและสอง สูตรนี้ครับ อ่ะสำหรับในคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ